เนี่ยแหละความโกงของเบเล่เนี่ยแหละครับโกงชิบหายเลย เอา นะครับเน็ตไม่ดี นึกว่ากลายเป็นผู้มีวิชาซะละ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะมึงปลาอะไรมาปลาอะไรมาปลาอะไรมาปลาอะไรปลายุฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองรัวเนี่ย ก็มีคนอยากให้ผมเอาสไนมารัวบ้างนะครับเอาสไนมารัวบ้างได้เลยครับคลิปนี้จัดให้นะครับผมจัดให้เลยจริงๆก็เคยเอามารัวแล้วนะจริงๆเอามารัวแล้วแต่คลิปนี้ผมจะรัวแค่2กระบอกนั่นก็คือ M200 กับบาเลตนั่นเองนะครับผมโอเคครับฉายาผมจะเล่นเป็นฉายาอันนี้นะครับ นี่นะหัวกระสุนจะเป็นหัวแรง10จริงๆเนี่ย ถ้าใส่แม่น10แรง10ได้ก็คงดีแต่ผมไม่มีไง นะครับเห็นไหม เบเล่มันโกงขนาดไหน นะ no macro เบเล่สบายก็คือห้องนี้เขาไม่ต้องการให้มีเบเล่ <laughs> ตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะแล้วก็ไอ้สีแดงกับสีดำเนี่ยนะมันโกงนะจริงๆเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไปหาห้องเล่นก่อนดีกว่าครับผมนี่ครับ มาดูมีแต่ความเร็วความแม่นไม่มีนะครับมาดูกันนะครับนะมาดูกัน ว่าเฮ้ย นี่แน่ เล่นใครอยู่ละจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเรียบร้อยไปละไปละหนึ่ง เฮ้ยทำไมหนึ่งนัดไม่ตายปะ แม่ ไม่ได้ครับหนึ่งนัดไม่ตายนี่สำหรับผมนี่นัดต่อไปผมตายไง <laughs> หนึ่งนัดต้องตายดิวะ M200 สไนนี่ตัวนี้นี่แต่ก่อนนี่คือแบบยังไงล่ะ ถ้านึกถึงสไนที่แรงที่สุดก็คือบาเลตใช่ไหมต่อไปก็เป็น M200 ปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้สไนมาใหม่เพียบเลยไง หนึ่งนัดไม่ตายแล้วพี่อ้วนตัวนั้นเนี่ยทำไมไม่ตายวะพี่ มันต้องตายดิวะมันต้อง โอเค กูตายเองละ โอ้โหเต็มกระบาลเลยวะ เฮ้ย เอ้ย ไม่รู้แหละผมยิงตัวที่ยิงที่ง่ายที่สุดก่อนเลย ไม่มีหรอตรงเนี้ยไหน <laughs> เนี่ยแหละความโกงของเบเล่เนี่ยแหละครับโกงชิบหายเลย เอา เดี๋ยวหลังเข้าไปเนี่ย ไม่มีนะ ก็แค่เราแหวงเฉยๆนะ หนึ่งนัดทำไมตัวเธอถึงไม่ตาย อย่าเล่ากู บาเลตหรืออะไร เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วกูเริ่มลำบากแล้วเนี่ย ไอ้ บาเลตยิงคนอื่นได้ไหมอย่ายิงผมได้ไหม เต็มกระบาลดีครับเต็มกระบาลดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ เฮ้ยอะไรวะ อยู่ๆก็หายไปแบบต่อหน้าต่อตาดื้อๆ อย่าบอกนะว่าเขามีพลังงานบางอย่างไม่น่าใช่ เขาแค่บั๊กนั่นแหละและเขาก็หลุดโอเคชัดแล้วนะครับเน็ตไม่ดี นึกว่ากลายเป็นผู้มีวิชาซะละ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเห็นนะเห็นนะเห็นนะ อ้าวจัดเลยครับพี่เอ้ย อะไรอะไรอะไรฮะ ตกใจเหมือนกันนะเมื่อกี้ ไอตัวนั้นมันจะเกินไปแล้วตัวนั้นอะ <laughs> ฮะเฮ้ยโอ้ โห แม่งแข็งแกร่งซะด้วย ไอ้บ้าไอตัวนี้นี่ว่าที่เหล่ากูเนี่ยนี่เลยเหล่าคืนซะเลยเหล่าคืนซะเลย เฮ้ยเพื่อนอย่าบังได้ไหมกำลังเลงเลยเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยมึง มาเลดขึ้นบ้านเราแล้วว่ะโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยอะกูยืนดูเพื่อนยิงอะ <laughs> ยืนดูเพื่อนยิงเลยแม่งยิงไม่โดนไง ยืนดูเขายิงกันเลย ถ้าอย่างนั้นอะ ยิงใครเอ่ย ยิงใครก็ อย่ากระสุนก็อย่าเหมาโดนผมนะครับเพราะผมไม่เกลียวเฮ้ย ไปละ โอ้กูโดนแน่เลยเนี่ยพี่บาเลตตัวนี้ มาซะรัวเลย เต็มเต็มเฮ้ย มาดิมาดิวะ มาดิวะ <laughs> เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
งั้นฉันขอเล่นด้วยคนนะบาเลตเฮ้ย ขอเล่นด้วยคนนะบาเลตเนี่ยบาเลตเอา ยิงไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยยิงชิวไปละ โอ้โห ยังไม่โดนบอกแล้วผมนี่มันมีแต่ความไวความแม่นนี่อีกเรื่องหนึ่งเลย ไม่มีเลย ถึงจะมีก็แบบ ยังไงอะ ยิงแบบหลอยเขาบ้างอะไรเดี๋ยวนะ เอาตายยังน่ะ ยังไม่ตายเลยเพื่อน ไม่เห็นกันเหรอ นี่เลยจัดให้นี่เป็นไงโอ้39 คิวอีกคิวเดียวก็40ละ ขัดใจชิบหายเลยเนี่ยจะ40ก็ไม่40เนี่ย <laughs> จัดกันแบบตุ้มๆเลย ตุ้มๆเลยตุ้ม ตุ้มเลยเฮ้ยอะไรอะเราอะ เฮ้ยอะไรของกูเนี่ยจัดกันแบบตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มเลยตุ้มตุ้มเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงอะไรเพื่อนผมครับจัดแบบตุ้มตุ้มเลยตุ้มตุ้มเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อนเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัย อ้าวนึกว่าไม่โดน เนี่ย อะไรพี่โอ้ มายืนยิงฟรีแบบนี้ไม่ได้แต่ก็ใกล้จะตายแล้วว่ะผมว่า แบบเนี้ย อะไรล่ะจ๊ะ เฮ้ยโหนึกว่าจะโดนระเบิดตายซะแล้วโอ้ตายแล้วกู หนึ่งนัดไม่ตายหมายความว่ายังไง เฮ้ย หลบเป็นไงเป็นการ หลบกระสุนนะครับก็สามารถ นำไปใช้ได้นะนำไปใช้ได้นะบอกเลยแบบเนี้ยเจ๋งเจ๋งชิบหายเลย เป็นไง อะไรหรออะไรหรอ อย่าพึ่งละกัน ไปดิ โอ้คึก คึกแล้ว เอ้ย เอ้ยเป็นไงแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย แม่งยิงไม่โดนฮะ <laughs> เป็นไงโอ้ปืนเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มแล้ว นะ แม่ ยิงมาซะขนาดนี้ละผมขอคนละ1ซับละกันนะครับนะขอคนละ1กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเอง เฮ้ยโอ้ตัวเป็นแบบนี้นี่แน่เป็นไงเราเป็นไงเรา เป็นไงเราเป็นไงเรา อยู่ๆก็มาโอ้โห บาเลตไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ยมา บาเลตหน่อยละกัน เงียบ ใจเย็นใจเย็น ยิงไม่โดนนะแก อยู่ๆก็ยิงไม่โดนโอ้โหอย่าเพิ่งตัวสุดท้ายตัวสุด จะปิดตัวสุดท้ายเอาอีกแล้วกู29 คิวอีกแล้ว เนี่ยมันขัดใจแทนที่จะ30 คิวก็ไม่30 คิว เพิ่งเริ่มเลยแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โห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 เอาวะ ทีมกูมีมือลูกซองด้วยวะเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วจังหวะนี้ นิ่งเลยหายไปไหนนะ เออ เต็มเต็ม เอาไปคนละดอก เอาไปคนละดอกจริงๆต้องเอาไปแล้วคนละดอก ลงมาตรงนี้หน่อยสิ โอ้โห ยิงไม่โดนเลยนะผมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะมึงปลาอะไรมาปลาอะไรมา ปลาอะไรมาปลาอะไรปลายุดเอ้ยชิบหายแล้วพูดอะไรวะเนี่ยไปละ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  นี่แน่อุ้ยโอ้โหตัวกระพิษ รีบเลยครับเรานี่เราจะต้องเล่นแบบเน้นอยู่ในบ้านหน่อย เพื่อที่จะได้ยิงเยอะๆ เอ้ย นี่เลยจัดให้ เอาไปเลยหนึ่งนัดนอน นี่เสียงแต่เนี้ยไปไหนแล้ววะ ว่าเดี๋ยวข้างๆเนี่ยขึ้นมาแน่นอนเลยเนี่ย เห็นไหม ว่าแล้ว เรียบร้อย โอ้โห โดนสไนจากทีมฝั่งตรงข้ามแล้วว่ะ ไม่รู้จะปาไปไหนปาไปงี้แล้วกัน ไหนครับสไนฝั่งตรงข้ามอยู่ไหมครับ มาหาแล้ว เฮ้ยเชี่ยยังไม่โดน ไม่ธรรมดาวะเฮ้ย ยังไม่โดนได้ไงวะ โอ้ยยังไม่โดนปล่อยมันแล้วกัน นะปล่อยมันแล้วกัน โอ้ยตัวข้างๆมัน ตัวข้างๆมันมา <laughs> จะไหลเขาแต่ตัวเองยังไม่โดน โอเค ผมอาจจะเล่นแปลกๆหน่อยนะเพราะว่า ยังไงอะ <sighs> อยู่ๆก็เริ่มแบบ หิวคิวแปลกๆหิวจนแบบ มือไม้นี่สั่นไปหมดแล้ว โอ้โหยิงยังจะทะลุได้อีกนะ โอ้ยจากไหนวะเนี่ยอ๋อตบเลย89คิวแล้วเฮ้ย สกอร์รวม89แล้ววะ นี่เป็นไง เฮ้ยเพื่อนกูโดนมั้น่ะนึกว่าเพื่อนจะโดนเหลาโอ้มันน่ากลัว นะมือสไนผมอยู่ขนาดนี้ ยังไงก็วินวินอยู่แล้วไอ้มือสไนอยู่เลย มือลูกซองกู ยิงซะขนาดเนี้ยยังไงก็ชนะอยู่แล้วล่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะหลังๆผมเริ่มยิงไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็มารัวให้ได้ดูแค่นี้ละกันนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm